ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10ธรรมยุทธวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง ที่เคารพอย่างยิ่ง กราบขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชพัชรยานมุนีหลวงปู่ทองอินกตปุญโญ ที่เคารพอย่างยิ่ง พระมหาเถรานุเถระ ทุกๆรูป ขอเจริญพร สาธุชนผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกๆท่าน วันนี้ คณะศิษยานุศิษย์พวกเราทั้งหลาย ได้มาร่วมจิตร่วมใจกัน บำเพ็ญกุศล เป็นการบูชาพระคุณของบุรพาจารย์ ในที่นี้ก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพ วิสุทธิมงคลหลวงปู่ศรีมหาวีโร ซึ่งหลวงปู่ท่านได้ละสังขารไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เราท่านทั้งหลาย ยังนึกถึงเคารพบูชาพระคุณของหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ใหญ่ของเรานี่ เป็นอนุสาวรีย์แห่งความดี เพราะฉะนั้นที่เรามากราบหลวงปู่เป็นรูปเหมือนก็ตาม กราบอัฐิของท่านก็ตาม เรามากราบอนุสาวรีย์แห่งความดี ดังนั้นวันนี้ คณะศิษยานุศิษย์โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชปัจจรยานมุนีหลวงปู่ทองอินกตปุญโญ พร้อมลูกๆหลานๆศิษยานุศิษย์ได้จัดงานวันบุรพาจารย์ขึ้น เพื่อเป็นการ บำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนกรปนาผลแด่ดวงวิญญาณของหลวงปู่ในวันนี้ ดังนั้นพวกเราท่านทั้งหลายได้พร้อมแล้ว อาตมาขออนุญาต แสดงพระธรรมเทศนาตามที่ได้รับอาราธนาณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติอิมัสสะ ธัมมปริยายัสสะอัตโท สาทายัสมันเตหิสัลลเขตบาม ติเอ ธรรมิกถาณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้ขออัญเชิญ เอาพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มายกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นแล้วก็จะได้อธิบาย ขยายเนื้อความเพื่อ เป็นเครื่องสนับสนุนเพิ่มพูนบุญบารมีแด่ท่านทั้งหลายแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ปรารภเหตุ ที่เราท่านทั้งหลายได้มานั่งประชุมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันณองค์พระมหาเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ ก็เนื่องมาจากว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชพัชรยานมุนีพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ ได้จัดงานน้อมรำลึก ถึงบุรพาจารย์คือหลวงปู่ใหญ่ ซึ่งพระองค์ท่านได้เข้าสู่นิพพานไปหลายปีแล้ว แต่พวกเราก็ยังนึกถึงอยู่ คือความดี เจริญพรให้ทราบแล้วว่าหลวงปู่ ศรีขออนุญาตมหาวีโร ท่านเป็น อนุสรณ์เป็นเจดีย์แห่งความดีเรียกว่าอนุสรณ์แห่งความดี ซึ่งหลวงปู่ท่านได้ ปฏิบัติ จิตของท่าน มาเป็นเวลาช้านาน แล้วก็มาสอนพวกศิษยานุศิษย์ให้ประพฤติปฏิบัติตาม เราท่านทั้งหลายทราบกันดีเรื่องนี้ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายจึงลืมหลวงปู่ไม่ได้ แม้ว่าท่านจะจากพวกเราไปนานแล้ว แต่ความเคารพนับถือ ที่พวกเรานั้นมีถวายท่านอยู่นี้ เราจะต้องแสดงออกมีหลายวิธี ก็แสดงออกด้วยการเคารพนับถือ คือเคยพูดอยู่เสมอว่า เวลาท่านอยู่ เราเลี้ยงร่างกายให้หลวงปู่ท่านอุดมสมบูรณ์ แต่เวลาจากไปเราเลี้ยงวิญญาณ เพราะฉะนั้น การที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายนี้เป็นการเลี้ยงวิญญาณของท่าน แม้ว่าท่านจะขึ้นสู่สวรรค์นิพพานแล้วก็ตามสิ่งที่พวกเราทำนี้พวกเรามีความเชื่อมั่นว่า เราบูชาพระคุณและหลวงปู่ท่านก็คงจะมาอนุโมทนาเอาบุญกับลูกกับหลานญาติพี่น้อง นี่เป็นความเชื่อเป็นคติของชาวพุทธด้วย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็สอนให้พวกเราว่า อย่าลืมบุญคุณของคน ใครก็ตามถ้ามีพระคุณต่อเรา เราก็ต้องตอบสนอง ดังนั้นเป็นเวลา10 กว่าปี ที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่ดวงวิญญาณของหลวงปู่ แม้ว่าท่านจะได้มารู้มารับรู้หรือไม่ก็ตาม สิ่งที่พวกเราทำนี้มีความเชื่อมั่นว่า หลวงปู่ท่านมารับรู้รับทราบ ดังนั้น เราท่านทั้งหลาย หลวงปู่ท่านอบรมพวกเรา ว่า ให้ละความชั่ว ให้ทำความดี และทำจิตของตัวเองให้สะอาดสว่างสงบ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชพัชรยานมุนีหลวงปู่ทองอินสืบทอด มาจากหลวงปู่ใหญ่ มีการนำ ภาษิตมีการนำ ให้ลูกให้หลานนั้นนะรักษาใจ คำว่ารักษาใจนี่นะสำคัญที่สุด ทำไมถึงว่าสำคัญเพราะว่ามนุษย์เรานี้มีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือร่างกาย ส่วนที่สองคือใจ แต่ร่างกายนั้นนะเราก็รักษากันอยู่ เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหาหมอหายา นี่คือร่างกาย เรารักษา แต่ทีนี้ร่างกายนั้นน่ะ อยากจะฝากเอาไว้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายว่า ในส่วนของร่างกายนี้น่ะมันเป็นของหยาบ ที่หยาบก็คือ เราท่านทั้งหลายมองเห็นกันเนี่ยนี่คือส่วนที่มองเห็น ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก สิ่งเหล่านี้ ไม่จีรังยั่งยืน ถ้าเปรียบเสมือนบ้านก็คือบ้านเช่า เราพากันมาเช่าบ้านหลังนี้ บางคนก็เช่าได้สวยได้งาม บางคนก็เช่าได้ไม่สวยไม่งาม แต่ทั้งสวยทั้งงามหรือไม่สวยไม่งามนั้น เราจะต้องละไป ไม่มีการต่อสัญญา เมื่อถึงเวลาแล้วเราก็ต้องออกจากบ้านเช่าหลังนี้ ต่อสัญญาไม่ได้ เพราะว่าบ้านเช่าหลังนี้เป็นบ้านพิเศษ เราท่านทั้งหลายมาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นเมื่อถึงเวลาแล้วเราก็ต้อง ละบ้านหลังนี้ไป เหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ ท่านทิ้ง บ้านอันรกร้างของท่านไว้ ให้พวกเรานั้นเผา ทุกคนจะต้องเป็นเช่นนี้ ดังนั้น จึงอยากจะฝากเอาไว้ว่า บ้านเช่าของเราที่เราเช่าอยู่นี้ ในขณะที่มันยังคงทนอยู่แข็งแรงอยู่ เราจะต้องอาศัยบ้านเช่าหลังนี้ ทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับสังคมให้มาก อย่าประมาท ว่าไม่เป็นไร เราคงจะไม่ไปง่ายหรอกบ้านเช่าหลังนี้เราจะอยู่ไปนานอย่าไปคิดเช่นนั้น เราจะต้องรีบอาศัยบ้านเช่าหลังนี้อยู่เพื่อทำคุณประโยชน์อยู่เพื่อทำบุญสุนทานให้กับตัวเอง ซึ่งอันนี้เป็นส่วนร่างกายคือบ้านเช่า ซึ่งเวลาถึงเวลาแล้วเราต่อสัญญาไม่ได้ ไม่มีใครต่อสัญญาได้ ทิ้งไป เหมือนกับนกเขาเนี่ย เวลาเขาจะ ไข่จะฟักไข่เขาก็ต้องหาไม้ช่วยกัน ทั้งตัวผู้ตัวเมียช่วยกันทำรัง เมื่อทำรังแล้วแข็งแรงแล้วไข่แล้ว เมื่อกกลูกให้ลูกออกไปแล้วลูกแข็งแรง ลูกของนกเขาก็ถีบขออภัยนะใช้คำว่า ถีบยันรังของมันหนีไป ตัวพ่อแม่ของนกเขาก็เช่นเดียวกันเมื่อได้ประโยชน์แล้วจากรังนี้แล้วเขาก็ทิ้งรังของเขาไปให้รกร้าง ที่พวกเราได้เห็นเวลาไปไร่ไปนามันจะมีรังนกอยู่นั่นคือร้าง เปรียบเสมือนร่างกายของพวกเราซึ่งเรามาเช่าอยู่อาศัยอยู่ ดังนั้น นักปราชญ์อีสานเพิ่นว่าร่างกายนี้มันบ่แม่นของเฮาเป็นของยืมเขามาสัวข้าวซ่ามือ ถึงข้าวแล้วคืนเขาตามสภาพมันบ่ได้เที่ยงมันคือดำดังประทับอันนี้คือส่วนร่างกาย ทีนี้สำหรับส่วนจิตใจพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชพัชรยานมุนีหลวงปู่ทองอินกตปุญโญ ท่านสอนพวกเราต่อจากหลวงปู่ใหญ่ว่า ให้รักษาใจ เพราะว่าใจเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรา ใจนี้เปรียบเสมือนเจ้าของรัง เจ้าของรังนก ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็ได้หา อาศัยรังนี้ ให้มันเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา ดังนั้นใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ดังนั้นหลวงปู่ พระราชพัชรยานมุนีท่านบอกให้พวกเรารักษาใจ เพราะว่าใจเนี่ย รักษายากที่สุด ทำไมถึงว่ายากที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโทษหรือเป็นประโยชน์เกิดจากจิตจากใจของพวกเราทั้งนั้น คนที่เป็นโจรก็เพราะว่าใจเป็นโจร คนที่เป็นคนดีคนสร้างบุญสร้างกุศลเพราะใจเป็นกุศล ดังนั้นในเมื่อใจของเรานี่มันถูกสภาพแวดล้อมชักโยงไป บางคนเนี่ยไม่มีสติไปเลย ติดยาบ้งยาบ้าอะไร สารพัดฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่คือสภาพแวดล้อมมันดึง ดังนั้นจิตของเราจะต้องหนักแน่นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกว่าให้รักษาใจ เพราะมันรักษายาก เพราะว่า ใจของเราเนี่ยมันจะไหลลงเบื้องต่ำอย่างหลวงปู่ท่านพาเทศพาฟังธรรมฟังอะไรนี่บางทีมันก็ไม่ค่อยอยากมา เพราะว่า มันมีมาร คือมารนี่เขาจะบอกโอ้ยบ่ต้องไปดอก เขาวัดฟังธรรมเสียเวลาหาอยู่หากิน นั่งสมาธิรับหูรับตา เสียเวลาทำมาหากินบ่ต้องไปบ่ต้องไป ขี้เกียจเลยไม่ไป ในที่สุด ขาดทุน ในชีวิตไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นที่หลวงปู่ท่านบอกให้รักษาใจเพราะใจของเราเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนรักษายาก ท่านเปรียบเหมือนจิตของเราเหมือนลิง วอกแวก บางทีเรานั่งสมาธินี่คุมแล้วคุมอีก หลวงปู่บอกให้ทำบุญ หลับตา พอหลับตาปุ๊บผุ่น ไปฮอดบ้านละจิตของเฮาโอ้ย ผ่าแพร่อีโปตาไปหันมีผู้เก็บให้บ่น้อพี่นางอยู่วัดพี่เด้แต่ว่าใจมันไปเอาจริงๆท่านลองพิสูจน์ดูก็แล้วกันหลวงปู่บอกเอาหลับตา ทำบุญหลับปุ๊บเนี่ยไปเลย เป็นห่วงอยู่บ้านทั้งตัวเองอยู่วัดนี่นะแต่ว่าล่องเท่าจอดไว้หันหมาคาบไปใส่น้อบ่ได้เจ็บมีผู้ใดเจ็บให้บ่น้อ ไปคิดไปถึงบ้านถึงช่องมันไม่ได้อยู่กับตัว เพราะฉะนั้น ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระราชพระจริยานท่าน คือท่านบอก พอทำบุญพอหลับตาปุ๊บนี่หลวงปู่ท่านนิ่งได้ เพราะท่านฝึกมาแล้ว ท่านอยู่กับตัวทันทีแต่พวกเรานี่ ไปใส่บุ บาดนี้พ่อเฮากำลังสิดึงขึ้นมาหลวงปู่บอกอ้าวได้เวลาเมิดแล้วข้าวเดียวแต่หลวงปู่ท่านนิ่งได้เพราะท่านฝึกมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือความดื้อของจิตของใจพวกเรา และมันแส่ไปหาแต่สิ่งที่ต่ำๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาให้ดี โดยที่เราท่านทั้งหลายมีศีลเป็นเครื่องประกัน เพราะว่าศีล5ข้อนี่นะ อันนี้เป็น เป็นเบื้องต้นของความดีทั้งปวง <coughs> ดังนั้น เมื่อสักครู่นี้ก็ให้ศีล เพราะว่าเริ่มต้นเป็นเบื้องต้นของความดีทั้งปวง วันนี้เราจะนั่งสมาธิเราจะมาบำเพ็ญกุศล การถวายอุทิศถวายหลวงปู่ใหญ่ ใจของเราก็จะต้องนิ่ง ใจของเราก็จะต้องบริสุทธิ์เพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านแต่ว่าใจนี่มันเป็นใหญ่ เป็นใหญ่กว่าทุกอย่างในชีวิตของเรา มโนบุพพังคมาคัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้าประเสริฐแล้วด้วยใจ ดังนั้นจิตตัวนี้สำคัญ ดังนั้นเราก็จะต้อง <coughs> ดูแล เราจะต้องหาบุญ ให้เข้าไปอยู่ในจิตของเราให้ได้เยอะๆดูแลจิตรักษาใจอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพาทำเพราะว่า เราจะต้องเอาสิ่งที่บริสุทธิ์เข้าไปให้จิตใจไปฝังไว้ในจิตใจของเราให้ได้ ดังนั้นจึงมีการทำบุญบำเพ็ญกุศลทำความดี ความดีก็คือสิ่งที่เราทำแล้ว สบายใจ ไม่เดือดร้อน คนที่อยู่ข้างเคียงเราก็ไม่เดือดร้อน นี่คือความดี แต่ความไม่ดีนั้นคือ เราทำแล้วเราเองก็เดือดร้อน คนที่อยู่ข้างเคียงก็เดือดร้อน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้เฮา สร้างความดี ละความชั่ว ทำจิตให้บริสุทธิ์นี่คือรักษาใจ ดังนั้นพระพุทธเจ้าปฏิเสธ 100% ความชั่วอย่าทำ ถ้าทำแล้วเดือดร้อนเลย ยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ ในขณะที่เนี่ยท่านนั่งฟังเทศเงียบ ฟังเทศนั่งสมาธิ เสียงโทรศัพท์ข้างๆดังกลิ้งขึ้นมา รับ ไม่ไง เฝ้าเมื่อเดี๋ยวนี้ บักหำมันไปฟันหัวเขาตำรวจจับไปโรงพักพุ่น นี่คือความชั่ว ยายกำลังฟังเทศกำลังสงบอยู่ ต้อง แทบช็อก รีบกลับบ้านผ้าข่อยเมื่อทำแม่เอามอเตอร์ไซค์ไปส่งข่อยแน่บักหำมันเบ็ด ไปที่สถานีตำรวจ ตำรวจบอกว่าประกันดอยอยู่ง่ายไปหาเงินมา200,000ประกันหลานออก เห็นไหม จะไปเอาเงิน200,000ที่ไหนวุ่นวายไปหมด หลานทำความชั่วคนเดียวเดือดร้อนกันทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เราปฏิเสธเลยอย่าทำ นี่คือความไม่ดี แต่ถ้าทำดีอย่างนี้เห็นไหมเรานั่งเงียบสงบทุกคนมีความสุขเพราะจิตสงบไม่วุ่นวาย นี่คือรักษาใจ โดยที่มีศีลห้านั้นเป็นฐาน เพราะว่า ที่ไหนก็ตามเวลาจะทำบุญอะไรก็รับศีลห้า บางคนว่าโอ้ยมาสิรับดูกระดอกกระเดียแท้ ไปวัดนั่นก็รับมาเดี๋ยวนี้มานี่ก็มารับอีก จริงๆแล้วรับศีลนี่รับบ่อยๆ พระพุทธเจ้าศีลห้าว่าเป็นนิจศีล จะต้องรับบ่อยๆรับแล้วเขาไปเห็นหมู่กำลังกงเหล่าอยู่ทางแวะจะเข้าเนี่ยมากลับหนึ่งไปแล้วขอหา เหลืออยู่สี่ข้อ เอาให้อยู่สี่ข้อนี้บางคน ไปใส่มามันโอ้ยคอยไปเห็นนั่นตัวเดียวมันเอาไปอีกข้อหนึ่งเหลืออยู่สามข้อ ศีลสามบ่เป็นศีลหาอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นจึงอยากเจริญพรให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายว่า ศีลห้านี้แหละ เป็นหลักประกันสังคมห้าข้อ หลักประกันสังคมห้าข้อนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้เมื่อ 2,500 ปีผ่านมาแล้ว นี้เป็นหลักประกันสังคม ถ้าเรายึดได้ถือได้ปฏิบัติได้สุดยอดเลย ข้อแรกปานา เป็นหลักประกันชีวิตอันนี้ไปเทศที่ไหนก็พูดบ่อย ปานานี่หลักประกันชีวิต ถ้าหากว่าคนทั้งโลกเนี่ยมีศีลรักษาศีลข้อที่หนึ่งปานาได้โอ้ยรัสเซียกับยูเครนบริโลภกันดอกบริเซีย อันนี้เพราะเขาไม่มีศีลข้อหนึ่งนี่นะมันถึงชีวิตไม่รู้ตายไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้านคน เพราะอะไรเพราะไม่ปฏิบัติตามหลักประกันสังคมข้อที่หนึ่งคือหลักประกันชีวิต ข้อที่สองเป็นหลักประกันทรัพย์สิน หลักประกันทรัพย์สินก็สำคัญ ถ้าหากว่าเราอยู่ทั้งหมดทั้งปวงอยู่เนี่ย รักษาศีลข้อที่สองได้โอ้ยโทรศัพท์ยี่ห้อใดไอฟอกไอโฟนซัมซอกซัมซุง บ่หายดอกถิ่มไปใส่ก็ไม่หาย อันนี้ขนาดไว้เอาไว้ในถุงก็ยังมาลักจกเอาอยู่ เพราะไม่มีหลักประกันข้อที่สองหลักประกันทรัพย์สิน ข้อที่สามกาเม เป็นหลักประกันครอบครัว ครอบครัวไหนพ่อมีศีลข้อนี้ แม่มีศีลข้อนี้ เลิกงานแล้วเฝ้ากลับไปหาลูกหาเต้า กินข้าวแลงนำกันล้อมล้อมแลมแลมเบากัน อบรมลูกให้เป็นคนดีเป็นครอบครัวอบอุ่น เพราะฉะนั้นศีลข้อที่สามนี้สำคัญเป็นหลักประกันครอบครัว ทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่น อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงไม่จริงก็อยู่ในดุลพินิจของท่านทั้งหลาย ข้อที่สี่ มุสาอันนี้เป็นหลักประกันเครดิต ใครก็ตามพูดจริงทำจริง เครดิตดี ไปซื้อของบ้านไหนก็แปะโป้ได้เลยเพราะเขาว่าไว้ใจ ไม่เบี้ยวแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อที่สี่เป็นหลักประกันเครดิต ข้อสุดท้ายสุราสิ่งเสพติด เป็นหลักประกันสุขภาพ ใครก็ตามไม่ข้องแวะกับสิ่งเหล่านี้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ดังนั้นศีลห้าข้อนี้จึงเป็นหลักประกันสังคมห้าข้อที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ดังนั้นหลวงปู่พุทธทาสท่านทั้งหลายเคยได้ยินเนาะ น่าจะทันกันทุกคนเนี่ย หลวงปู่พุทธทาสท่านเทศนะเทศตลอดว่า ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ เดี๋ยวนี้ใกล้จะวินาศหรือยัง พอลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ พ่อฆ่าลูกสารพัด แย่งชิงกันยิงกันตายเป็นกลุ่มเป็นก้อน เดี๋ยวนี้สังคมของเราวุ่นวายนะ วุ่นวายอ่านหนังสือพิมพ์นี่ไม่แทบไม่อยากจะอ่าน ดูข่าวก็ไม่อยากจะดู เพราะสังคมของเรามันวุ่นวาย มันจะเป็นเหมือนกับหลวงปู่พุทธทาสท่านเทศว่า ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ดังนั้นศีลห้าข้อที่เรารับไปเมื่อสักครู่นี้เป็นหลักประกันสังคมอย่างดี ดังนั้นศีลห้าเนี่ย เพิ่นก็เว้าดูนี่อันนี้ศีลห้าเว้านี่ขออนุญาตเว้าอีกท่านได้ยินมาแล้วบางคนเนาะ ศีลห้า เขาบอกว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก ดูให้ดีฟังให้ดีนะขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก ต่อไปนี้ถ้าคนไม่ยึดรักษาศีลห้าเนี่ยรู้สึกจริงๆวุ่นวายที่สุดโลกของเราสังคมของเรา ดังนั้นศีลห้าเขาจึงบอกว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก ทุกคนตรึกตรองให้ดีพี่น้องเอ๋ย เบญจศีลห้าข้ออย่าละเลย หากทำเฉยสังคมสามตามกันมา การเบียดเบียนทรมานสัตว์ตัดชีวิต ทำความผิดลักขโมยโดยความเขลา กามมิจฉาพาของคนอื่นเป็นของเรา ชอบพูดเดาพูดเท็จเพชรคำลวง ดื่มสุราเมรัยสิ่งเสพติด ทำความผิดพาสังคมล่มจมหนา จงพากันงดเว้นเป็นจัญญา จะนำพาสังคมร่มเย็นลง ท่านคงทราบแล้วว่าห้าข้อนี้ จะนำชี้หนทางสว่างให้ หากขาดฉันโลกจะขาดสุขลุกเป็นไฟ จงใฝ่ใจนำปฏิบัติเป็นวัดเอ่ย ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก นี่คือศีลห้าเขาพูดนะไม่ใช่อาตมาพูด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มต้นจากศีลห้าข้อ เพื่อเป็นองค์ประกอบที่เราจะรักษาใจรักษาจิตที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชพัชรยานมุนีหลวงปู่ทองอินท่านสอนย้ำพวกเราอยู่ตลอดเวลาว่า ใจนี้สำคัญ เราจะต้องรักษาให้เขานิ่งให้เขาสะอาดสว่างสงบ เราจะต้องอาศัยบุญกุศลคุณงามความดีเข้ามาเป็นองค์ประกอบ จิตของเราที่ห่อหุ้มด้วยความดีเนี่ยไปสู่สุคติแน่นอน ร่างกายเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามอยู่ยังไงก็ตามไม่ได้สนใจเพราะจิตของเรานั้นอุ้มห่อเอาบุญกุศลความดีขึ้นสู่สวรรค์แล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ยายท่านทำเป็นตัวอย่าง ดังนั้นเราทั้งหลายที่เป็นสานุศิษย์ก็ต้องปฏิบัติตามรักษาใจของตัวเอง อย่าให้ขาดทุนนะ ยืมร่างกายเขามาใช้แล้ว ต้องรีบใช้ให้มันเป็นประโยชน์ รีบอาศัยร่างกายนี้สร้างบุญสร้างกุศล ท่านทั้งหลายอายุอยู่ซ้ำนี่แหละจังได้ก็อีกบ่กี่ปีล่ะ ไปเผามือหนึ่งมือหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นศพในประเทศ แต่ยังไม่ถึงคิวเราเฉยๆมีแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะประมาทไม่ได้เราจะต้องทำความดีทำบุญกุศลเอาไว้เนาะ ขออนุโมทนาบุญ ได้แสดงพระธรรมเทศนา เกี่ยวกับเรื่องความกตัญญูกตเวที ซึ่งเราท่านทั้งหลายน้อมรำลึกถึงพระคุณคุณงามความดีของพระเดชพระคุณหลวงปู่ยายซึ่งท่านได้อบรมสั่งสอนให้พวกเราเป็นคนดี และก็ทำให้พวกเรานั้นเป็นผู้ มีกัลยาณมิตรมากมายจิตของเราก็จะห่อหุ้มเอาบุญกุศล ที่เราทำพากันทำในวันนี้หรือวันต่อๆไป ก็เป็นมงคลแก่ชีวิตของเรา ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดมา รวมตลอดทั้งบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้พากันกระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นชีวิตของเราจนถึงปัจจุบัน ก็ได้โปรดมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ อำนวยอวยพรให้พวกเราทุกท่านมีความสุขความเจริญหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ทำมาค้าขายอันใดอยู่ประกอบธุรกิจการงานอันใดอยู่ขอให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จพากันมีเงินมีทองไหลมาเทมาเหลือกินเหลือใช้หมดหนี้หมดสินสมหวังในสิ่งที่ทุกท่านคิด กิจหรือธุรกิจที่ทุกท่านกำลังกระทำอยู่จงทุกประการทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวเถิด
ธุ สาธุ อนุโม